You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
นะครับแล้วก็กลับมาในช่วงสุดท้ายนะครับนั่นก็คือเรื่องของกัญชงนะครับหลายคนก็อาจจะให้ความสนใจนะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาราคาหุ้นปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับก็ก่อนที่ผมจะพูดนี้ผมเกริ่นก่อนนะครับว่าผมมีความรู้เรื่องนี้แล้วก็ผมเชื่อว่านักลงทุนหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีความรู้เรื่องนี้ยังค่อนข้างน้อยอยู่นะแต่ว่าผมก็พยายามจะไปศึกษาหาข้อมูลมาเพื่อก็เอามาแชร์กับคุณฟังกันนะครับเพราะฉะนั้นที่ถ้ามีข้อมูลใดๆผิดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ล่วงหน้าด้วยแล้วกันนะครับโอเคโดยเมื่อวานที่ผ่านมานะครับทางรองเลขาธิการอย.นะครับคุณสุภัทราเนี่ยนะครับได้มีการให้สัมภาษณ์นะครับกับสื่อชื่อดังสื่อหนึ่งนะครับซึ่งผมก็เลยเข้าไปฟังแล้วมีความน่าสนใจนะครับก็เลยเอามาแชร์กับคุณฟังกันนะครับก็ทางรองเลขาธิการอย.นะครับก็ได้อธิบายว่าในวันที่ 29 มกราคมนี้หรือว่าวันศุกร์นี้เนี่ยนะครับทางอย.เนี่ยจะ อนุญาตนะครับให้ทางบุคคลเนี่ยสามารถยื่นเรื่องภายใต้เงื่อนไขสามารถปลูกกัญชงได้ แล้วนะครับซึ่งต้องบอกว่ากัญชาเนี่ยยังไม่ได้เพราะว่ากัญชาเนี่ยต้องมีหน่วยงานรัฐแต่กัญชงเนี่ยสามารถปลูกได้แต่อย่างไรก็ตามคำว่าปลูกได้เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเอาไปใช้ได้ทั้งหมดนะครับเพราะว่า เพิ่งขออภัยผมอธิบายให้ฟังก่อนกัญชาต่างกับกัญชงยังไงก่อนดีกว่าเอาแบบเบสิกก่อนนะครับก็เรียกง่ายๆคือมันเป็นพืชสายพันธุ์คล้ายๆกันนะครับมันต้นกำเนิดเนี่ยมาจากตรงแคชเมียร์ตรงอินเดียตรงจีนเนี่ยตรงนี้ครับอันนี้ผมคงไม่ได้ลงรายละเอียดลึกนะครับแต่ว่าใบมันจะคล้ายๆกันนะครับโดยสิ่งที่มันแตกต่างกันเลยเนี่ยนะครับนี่ผมดึงมาจาก Matter นะครับขออนุญาตดึงภาพมานะครับแล้วก็สิ่งที่มันแตกต่างกันเลยเรื่องของลักษณะของต้นเนี่ยผมว่าแล้วก็ชื่อเนี่ยนะครับอันนี้ผมว่าหลายคนน่าจะพอทราบแล้วนะครับลักษณะใบสีของใบแตกต่างกันยังไงอันนี้ไม่ได้พูดถึงแต่ว่าหลักๆเลยคือค่า THC ซึ่งหลายคนน่าจะเห็นหน้าข่าวในวันนี้นะครับคุณจะเห็นคำว่า CBD กับ THC THC ความหมายมันมาจากคำว่า tetrahydrocannabinol นะครับ THC นะครับ tetrahydrocannabinol นะครับมันเรียกง่ายๆก็คือถ้ามันเป็นสารมันเป็นเหมือนสารพูดภาษาชาวบ้านน่ะมันคือเป็นสารแบบให้ความแบบเมาๆนิดๆนะครับทุน ก็ถ้ามันตัวกัญชาเนี่ยจะอยู่ระดับ 1-10% ส่วนตัวกัญชงเนี่ยจะอยู่ระดับประมาณสัก 0.1 ถึง 1% ความหมายคือกัญชงเนี่ยก็จะให้ฤทธิ์ตรงนี้น้อยกว่ากัญชาเพราะฉะนั้นกัญชายังไม่สามารถให้แบบพาณิชย์ปลูกแบบไปเชิงพาณิชย์ได้นะแต่ว่ากัญชงเนี่ยเริ่มเอามาใช้ได้นะครับโดยกัญชงเนี่ยเวลาเราใช้ใบตรงนี้ออกมาเนี่ยนะครับทุนมันก็จะมีตั้งแต่ กิ่งก้านรากใบเมล็ดนะครับซึ่งจริงๆเวลาเราจะเอามาใช้ของกัญชงเนี่ยเราจะเอาเมล็ดกัญชงกับไอ้ตรงที่มันเอาช่อดอกเนี่ยมาสกัดเป็นสาร BD แล้วมันจะได้สาร THC เมื่อกี้ที่บอกไปซึ่งถ้าฐาน THC นะครับซึ่งถ้าสาร THC สกัดออกมาแล้วเนี่ยมากกว่า 0.2 ไม่สามารถใช้ได้ความหมายคือมันก็จะผิดเกณฑ์ไปว่าไม่สามารถเอามาใช้ในเชิงพาณิชย์ได้ประเทศไทยระบุว่าคุณสามารถเอาเมล็ดกัญชงเอามาสกัดเพื่อใช้เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยได้ก็ต่อเมื่อสาร THC หรือว่าสารเมาตรงนี้ ต่ำกว่า 0.2 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คุณก็ต้องดูละนะครับว่าผลิตออกมาแล้วมันเป็นยังไงนะครับซึ่งผมก่อนหน้าที่ผมจะไปถึงประเด็นนี้ผมอธิบายก่อนนะครับว่าไอตัว สายพันธุ์เนี่ยนะครับมันมีหลายสายพันธุ์นะครับ มันมาจาก Cannabis sativa มันมาจาก indica แล้วมันมาอีกจากชื่ออีกสายพันธุ์หนึ่งผมจำชื่อไม่ได้นะครับแต่ว่าไอ้3สายพันธุ์นี้บ้านเราเนี่ยมันอยู่ในสายพันธุ์ sativa นะครับซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่มีลักษณะต้นสูงแล้วก็แดดเนี่ยจะชอบแดดจัดๆนะครับซึ่งมันนอกเหนือจากบ้านเราก็จะเป็นโคลัมเบียกับเม็กซิโกซึ่งคุณจะดูแล้วโหมันเหมือนเป็นแหล่งเลยถูกไหมครับก็อันนี้ก็คือจะเป็นฤดูกาลที่กลางคืนยาววันสั้นนะครับความหมายคือมันก็จะชอบภาวะตรงนี้นะครับกับอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับก็จะอยู่ที่ทางอัฟกานิสถานกับอิหร่านนี่เรียกว่าอินดิก้านะครับแต่ละสายพันธุ์เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงเพราะว่ามันพบว่าแต่ละแตกต่างสายพันธุ์เนี่ยเมื่อคุณสกัดตัวเมล็ดออกมาแล้วเนี่ยมันจะให้สาร THC กับ CBD ที่แตกต่างกันไปสำหรับสายพันธุ์ซาติว่าบ้านเราเนี่ยมันจะให้ THC ที่ค่อนข้างสูง นะครับเมื่อเทียบกับสายพันธุ์อินดิก้านะครับแต่ว่าอันเนี้ยคำว่าให้สูงเนี่ยคุณก็ต้องมานั่งดูแล้วนะครับว่าสูงเกินไปผลิตภัณฑ์ออกมาสูงเกินไปมันอาจจะใช้ไม่ได้เพราะมันใช้ได้แค่ 0.2 นะเพราะฉะนั้นเนี้ยต้องมานั่งดูว่ามันจะ เป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็สำหรับการผลิตออกมาในการจะเตรียมการรอบนี้เนี่ยนะครับผมก็อธิบายเป็น3ประเด็นดังนี้แล้วกันนะครับ1เลยคือตอนนี้ในฝั่งของการผลิตในฝั่งของตัวสมุนไพรเนี่ยอย.เขาได้ออกกฎหมายออกมาแล้วนะครับแต่ว่าในฝั่งของการที่เอาไปใช้ในฝั่งของตัวเครื่องดื่มเครื่องสำอางเนี่ยนะครับอย.ระบุว่าน่าจะมีการอนุมัติในช่วงเดือนมีนาเพราะฉะนั้นวันนี้มันจะเป็นฝั่งของสมุนไพรที่เอามาใช้พวก ยาอมยาดมน้ำมันนวดพวกนี้เอาออกมาใช้ก่อนนะครับส่วนเครื่องสำอางอาหารเนี่ยจะเป็นช่วงของเดือนมีนาที่จะมีการประกาศใช้นะครับแล้วถามว่ารอบนี้เป็นยังไงนะครับก็ ผมแบ่งก่อนแล้วกันนะครับว่าเวลาการชงในการปลูกเนี่ยก็จะใช้เวลาปลูกประมาณ 8-14 วันเก็บเกี่ยวประมาณ 3-4 เดือนซึ่งถ้าคุณนับจากวันที่ 29 นี้ไปคุณก็นับไป 4 เดือนเอาไปสู่ของการเก็บเกี่ยวแล้วไปสกัดเพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้ในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยยังไม่น่าเห็นน่าจะเห็นอีกทีนึงคือช่วงประมาณไตรมาส 3 ไตรมาส 4 เลยสำหรับบริษัทที่ลิงก์กันไปนะครับและลงมาดูกันนะครับว่าสำหรับรอบนี้เนี่ยนะครับเรามองยังไงนะครับก็ผมแบ่งออกเป็น 3 ประเภทนะครับนั่นก็คือต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำนะครับคำว่าต้นน้ำก็คือคุณมีพื้นที่และคุณเอาพื้นที่ไปปลูกและคุณเก็บเกี่ยวซึ่งตรงนี้จะใช้ระยะเวลาประมาณ 4 เดือนนะครับแล้วหลังจากนั้นคุณก็ขายตรงนี้มาให้บริษัทที่เขาอยู่กลางน้ำซึ่งเขาก็จะมีสกัดนะครับเป็นไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเป็น CBD ที่มี CS ต่ำกว่า 0.2 แล้วพอคนพวกนี้สกัดเนี่ยเขาก็จะมีการขายกับบริษัทปลายน้ำซึ่งก็เป็นบริษัทที่เป็นเกี่ยวกับพวกเครื่องดื่มนะครับที่เล่นกันมาเนี่ยนะครับเครื่องดื่มพวกเครื่องสำอางครีมต่างๆก็จะอยู่ปลายน้ำเพราะฉะนั้นเวลามันแบ่งเนี่ย มันก็จะแบ่งประมาณนี้นะครับ ซึ่งจากที่เรามีการทำการศึกษาผมต้องบอกว่าบริษัทให้ข้อมูลเราค่อนข้างจำกัดมากนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะพูดต่อจากนี้อาจจะมีความผิดพลาดสูงนะครับ ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำบริษัทไหนได้เสียประโยชน์อะไรยังไงนะครับ ก็ต้นน้ำตอนนี้คุณก็ต้องดูว่าใครมีพื้นที่ปลูกอยู่นะครับ ซึ่งคำว่าพื้นที่เนี่ยจริงๆ บริษัทบางบริษัทเนี่ยเขามีพื้นที่อยู่แล้ว แต่ว่าผมอาจจะไม่ได้สามารถไปบอกนักลงทุนได้นะครับว่าใครมีพื้นที่ นักลงทุนสามารถกดเข้าไปกดดูเองได้นะครับ เดี๋ยวผมแชร์ให้กับนักลงทุนฟังนะครับว่าใครอยากจะรู้ว่าบริษัทไหนอยู่ใน segment ไหนนะครับ กดเข้าไปดูพร้อมๆกันได้นะครับ เช่น แต่ผมก็ไม่ควรกดเดี๋ยวกดก็หาว่าไปไอ้นี่อีกไม่เป็นไรอ่ะคุณกดเข้าไปดูได้เลยนะครับบริษัทไหนมีพื้นที่ แล้วก็คุณกดเข้าไปใน 56-1 กดเข้าไปดูใน Asset แล้วกดเข้าไปดูในที่ดินนะครับรวมถึงกดเข้าไปดูใน 56-1 เวลาคุณดู 56-1 กดโน้ตซิปออกมาเนี่ยเวลากดลิงก์โน้ตออกมาเนี่ยมันจะมี financial statement มันจะมีโน้ตคุณกดเข้าไปดู ในโน้ตเนี่ยนะครับที่ดินเนี่ยและอุปกรณ์สิ่งก่อสร้างที่มันอยู่ใน PP&E เนี่ยมันจะอยู่ในคอลัมน์ที่ 12 คุณกดเข้าไปดูในนั้น แล้วคุณดูว่าใครมีพื้นที่เตรียมพร้อมพื้นที่อยู่ตรงไหนอะไรยังไงก็เข้าไปดูตรงนั้นได้นะครับอ่ะผมแชร์ให้คุณฟังแบบนี้แล้วกัน แต่ว่าถ้าไม่นับตรงนี้ก็จะไม่มีต้นน้ำนะครับก็จะเก็บเกี่ยวกันไปแล้วก็เอามาขายกลางน้ำนะครับ ซึ่งกลางน้ำตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะอันนี้คือต้องบอกว่ามันก็มีโอกาสที่มันจะอยู่ในฝั่งของตัว RBF นะครับมันก็มีโอกาสที่มันจะไปอยู่ในฝั่งของตัว DOD ที่มันเล่นกันขึ้นมานะครับที่เขามีโรงงานแล้วเขาอาจจะมีการสกัดตรงนี้ได้นะครับเอามาสกัดนะครับ ส่วนปลายน้ำนี่ก็จะขายให้กับบริษัทปลายน้ำต่อนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นเครื่องดื่มทั้งในและนอกตลาดนะครับ เช่นก็ที่เห็นตามหน้าข่าวก็จะมีคาราบาว โอสถสภานะครับอีชิตันนะครับเมกานะครับที่ทำพวกเกี่ยวกับพวกนี้แล้วก็จะมีก็คือแบ่งออกเป็น 3 อย่างแหละนะครับถ้าเป็นผลิตภัณฑ์แคปซูลวัค พวก สมุนไพรแคปซูลเมกานะครับถ้าเป็นครีมก็ดูเดดีถ้าเป็นเครื่องดื่มก็ 3 ตัวนี้นะครับก็จะยิงให้เห็นภาพว่าต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ ต้นน้ำเนี่ยคุณก็ต้องไปดูแล้วถ้าบริษัทนั้นๆเนี่ยมีพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีพื้นที่มันก็จะได้เปรียบถูกไหมครับเพราะว่าเวลากัญชากัญชงเวลามันปลูกมันต่างกันนะถ้าเวลากัญชงเนี่ยมันกับกัญชามันต่างกันกัญชามันเวลามันปลูกต่อ1ไร่มันจะใช้พื้นที่เยอะเพราะมันต้องการใบ แต่ถ้าเป็นกัญชงเนี่ยมันปลูกถี่ๆกันได้ นะครับคุณก็ต้องไปนั่งดูแล้ว2ได้แตกต่างกันอย่างไรนะครับว่าเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ากัญชงผลิตออกมาใช้ได้3อย่างหนึ่งคือปลูกเพื่อเอาเส้นใยอันนี้ใช้ลำต้นถ้าปลูกและเอาเส้นใยนะครับมันจะเอาไปใช้ทำเสื้อผ้าเยื่อกระดาษซึ่งตรงนี้กำไรต่ำนะครับหลักพันนะครับเวลาเราดูเนี่ยบนพื้นที่1ไร่นะครับ4เดือนเนี่ยเวลามันปลูก4เดือนก็เป็น3รอบถูกไหมครับ4เดือนกับ4เดือนเก็บ4เดือนเก็บ4เดือนเก็บแต่อย่างไรก็ตามเวลาคุณดูเนี่ยคุณต้องดูฤดูกาลด้วยนะเพราะว่ากัญชงเนี่ยจากที่ผมศึกษามาเนี่ยเขาบอกว่าปลูกในเดือนเมษาจะมีปริมาณ THC ที่สูงกว่ามิถุนาและสิงหาแต่อันนี้คุณก็ต้องดูนะว่ามันหมุนกันยังไงแต่ว่าถ้าสมมติมัน4เดือนปลูกได้ครั้งหนึ่งเก็บเกี่ยว4เดือนครั้งหนึ่งก็ปีหนึ่งได้3รอบนะครับอันดับ1เลยคือ 1.1 ปลูกเพื่อเอาเส้นใยอันนี้กำไรต่ำ 1.2 อันนี้ปลูกเพื่อเอาเมล็ดเอาไปสกัดน้ำมันอันนี้กำไรสูงส่วนกำไรสูงสุดเลยคือปลูกเพื่อเอาสาร CBD เขาบอกว่ากำไรพื้นที่ไร่ไร่หนึ่งนี่ก็คือเกือบเกือบกิโลกรัมละเกือบ70,000นะอันนี้คือผมอิงจากในแหล่งข่าวที่ให้มานะครับก็พวกนี้มันก็จะเอามาใช้ตรงนี้นะครับว่าขายไอ้พวกนี้เก็บมาแล้วขายให้มาตรงนี้เวลาขายขาย 3 อย่างนะครับก็ลิงก์เข้ามาที่ตรงกลาง ส่วนตรงกลางเนี่ยส่วนมากเวลามันเป็นบริษัทกลางน้ำเนี่ยนะครับต้นน้ำผมคงไม่ได้mention แล้วกันนะครับเพราะผมไม่รู้ว่าใครมีพื้นที่อะไรยังไงบ้าง ส่วนกลางน้ำเนี่ยส่วนมากผมใช้โมเดล OEM OEM เวลากล่าวมาคือคุณก็ต้องซื้อจากพ่อค้าคนกลางมา แล้วคุณเอามาขายให้กับปลายน้ำ Margin Markup ของ OEM ส่วนมากอยู่ 15%บวกลบถึง 20%บวกลบ นะครับเลาะตามนี้ไปเลย เพราะฉะนั้นเวลาคุณดูคุณเห็นเลยว่าปริมาณเท่าไหร่ยังไง คุณเอา margin คูณ 15-20%อันนี้คือ assumption นะ ผมบอกก่อนนะมันมีความผิดพลาดสูง ส่วนคุณดูที่ปลายน้ำนะครับปลายน้ำบริษัทส่วนมากเวลาทำ gross margin สำหรับเครื่องดื่ม ไล่ไปเลยค่าเฉลี่ยจะอยู่บริเวณ 30-42%สำหรับตัว gross margin บริษัทไหนถ้า gross margin สูงคือ 1 มี ต้นทุนประหยัดขนาดต่อหน่วยสูง มีต้นทุนประหยัดขนาดต่อหน่วยเยอะนะครับ มี run occupancy rate สูงนะครับ อย่างอิชิตัน run อยู่ 5-60%โอสถสภา run 70%คาราบาว run 80%ขึ้นไป เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจที่ทำให้คาราบาวเนี่ย gross margin เขาสูงกว่าโอสถสภาและอิชิตันนะครับ ก็พวกนี้ก็จะเป็นช่องทางว่าคุณก็เอามาดูนะครับ เพราะว่าเวลาปกติแล้วเนี่ยไอตัว cost ของการทำ cost ของการทำพวกเครื่องดื่มเนี่ยนะครับส่วนมากเนี่ย raw mat กับ packaging เนี่ยจะคิดเป็นประมาณ 50%ของ cost of goods sold นะครับก็อันนี้ก็โน้ตไว้ให้เป็นประมาณการแล้วกัน ก็คือกล่าวโดยสรุปเลยคือผมยังไม่สามารถบอกให้คุณฟังได้หรอกนะครับว่าตรงนี้มันจะปลูกยังไง ใครจะได้ประโยชน์ ใครจะเสียประโยชน์ เพราะว่ามันไม่มีบริษัทไหนให้ข้อมูลเราเลย แต่ผมเพียงแค่แชร์กับคุณฟังกันว่ากัญชากัญชงคืออะไรเอามาใช้มันไม่ได้บอกว่าใช้ได้ทั้งหมด มันต้องมีใช้ THC ที่ต่ำกว่า 0.2 นะครับแล้วก็บริษัทกลางน้ำต้นน้ำปลายน้ำเวลาลิงก์กันยังไง แล้ว margin ต่างๆเนี่ยกลางน้ำเป็นยังไงปลายน้ำจะเป็นยังไงนะครับที่สำคัญเลยคือคุณเก็งกำไรรอบนี้ผมแนะนำนะครับว่าก็ต้องอยู่บนความเหมาะสมด้วยนะครับเพราะคุณอย่าลืมนะครับว่าเวลาเราลิงก์เวลาเรารู้เรื่องของตรงนี้ไปเนี่ยมันก็มีโอกาสนะถ้ามันเอาไปใช้ในทางที่ผิดเนี่ยนะครับก็มันมีโอกาสที่อย.หรือรัฐบาลเขาอาจจะมีการเพิ่มเกณฑ์ความเข้มข้นนะครับแล้วถ้าสมมติตัวนี้มันเล่น let profit run ไปเยอะเนี่ยแล้วเวลาสมมติรัฐบาลเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีการเอาไปใช้ในทางที่ผิดเนี่ยเขาอาจจะมีการปรับเกณฑ์ใหม่และทำให้เกิดแรง sell on fact ได้อันนี้คือความเสี่ยงของเรื่องนี้นะครับส่วนถามว่า recommendation เรามองยังไงก็ต้องบอกว่า 1 ณวันนี้หุ้นมันไม่ได้มีเรา cover ไม่ได้ครบทุกตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรา cover บางตัวเนี่ย เราไม่ได้นับกัญชงเข้ามาเลยเนี่ยคาราบาวเป็นตัวเดียวที่ยังเหลือ upside อยู่ นะครับแต่ว่าถ้าเรานับ upside เข้ามาเนี่ยต้องบอกว่าเรายังไม่รู้เพราะเมื่อกี้ผมยังไม่รู้ว่าปริมาณเท่าไหร่แต่ผมคูณให้เห็นเป็น margin แล้วนะครับอย่าง RBF เนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้ามันมีเรื่องนี้เข้ามาแต่ถ้าสมมติว่ามันไม่มีเรื่องนี้เนี่ยปัจจุบันตอนนี้ RBF ก็เลยมูลค่าเหมาะสมไปแล้วนะแต่ถ้ามันมีขึ้นมามันก็จะเลยแต่เพราะฉะนั้นถ้าผมจะเลือกเล่นแนะนำเราบอกว่าเราก็ต้องไม่นับเรื่องนี้เข้ามาก่อนเลยแล้วเราแนะนำว่าเอาราคาเหมาะสมตรงนี้เมื่อเทียบกับราคาตรงนี้คาราบาวยังมี upside ตรงนี้อยู่ที่สำคัญเลยคือเวลาเราพูดถึงกระบวนการผลิตและสังเคราะห์ขึ้นมาจากต้นน้ำกลางน้ำไปปลายน้ำคุณอย่าลืมว่าคุณต้องมีช่องทางการจัดจำหน่ายเวลาคุณดูว่าคุณมีช่องทางการจัดจำหน่ายคาราบาวมีบริษัทอย่าง CJ Market นะครับอย่างตัวถูกและดีที่เขาทำอยู่เป็นช่องทางในการจัดจำหน่ายด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันครบ loop แบบนี้มันก็จะได้ประโยชน์กว่าคนที่เป็นบริษัทแบบ กินส่วนต่าง แล้วก็ไม่รู้จะไปขายใครขายเข้าไปคุณก็โดนเขา mark up อีกอย่างเงี้ยถ้ามันเป็นบริษัทที่มันมีทั้ง loop เนี่ยทั้ง supply chain มันก็จะได้ประโยชน์ที่มากกว่านะเพราะฉะนั้นนี้ผมเลย แชร์ในหลาย ๆ มุมมองให้กับนักลงทุนฟังกันนะครับ